เขาบอกเป็นหนึ่งในห้าโรงแรมที่ผีดุที่สุดในอาเซียน
มึงไปถ่ายรูป location งานแต่งมาให้กูเลยนะ
พี่เห็นรองเท้าหนูไหม
ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งไอ้อะก็จะทำแต่ O.T. อยู่นั่นน่ะกูเลยเล่นแม่งเลย
นี่เป็นข้อมูลสถานที่จัดงาน เป็นโรงแรมของผมเองซื้อไว้นานละ อีกสองอาทิตย์งานแต่งต้องพร้อม งานเนี้ยงบไม่อั้น
พี่เห็นอะไรตรงนั้นป่ะ ก็หนูบอกแล้วไงพี่ว่าที่นั่นอ่ะผีดุ
กูให้เลือกถ้าทำงานนี้จบนะเว้ยกูจ่ายโบนัสทุกคนหกเดือน สรุปว่าทุกคนเอาใช่ไหม โถ่เอ้ย เป็นไม่ไรเลยฮะ โอ้ดูหน้ามันดิ มึงรู้หรือเปล่าว่าที่นี่มีแต่ผีอ่ะ
แต่ถ้าเราเลิกตอนนี้ยังทันนะเว้ย
ถ้าใครกลับบ้านนะเตรียมหางานใหม่ได้เลย
Well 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 ไม่ต้องกลัวนะครับ พี่ไม่ทำอะไรหรอก
มันมีคนตายจริงๆแล้วด้วยมึงก็กลับไปเลยคนเดียวแต่อย่างมึงจะกูมึงผมมึงจะถอยแล้วมึงจะสุภาพมึงเลือกอะไรบางอย่างได้ไหมก็กูเกลียดนี่ครับ
เพราะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันงานเนี่ย เราจะได้สนุกสนานเฮฮากันอย่างแน่นอน
ตัดวงจรกล้องของมันให้หมด
อุ๊ยอะไร เห็นผีเหรอ
นมโดนแขนอะ